อ่ะไหนลองเทียบดูเป็นไง
ไปเลี้ยงควายมา
ไปเลี้ยงควายมาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะแจกสูตรหลังเลี้ยงควายต้องกินแบบไหน
เออ
ปกติก็คือถ้าคนกินคอลลาเจนเฉยๆอ่ะเขาก็จะชงกินปกติปกติก็คือจะกินแบบ
สิบห้าซองเลยเหรอ สองซอง
รวบเลยสองซองอะ
อันนี้เรียกว่าสูตรรีบไหมคะ
เป็นสูตร advance เพราะปกติกินเยอะไงน้ำอ่ะ อันนี้คือกินง่ายมากจะเป็นแบบ feel แบบรสผลไม้หอมลิ้นจี่ แล้วก็อันนี้คือเทคนิคนอกจากคอลลาเจนอ่ะ ปกติถ้ากลูต้าเนี่ยเราก็จะกินเป็นเม็ดใช่ไหม เราแกะผงได้เลย ก็คือทานแล้วดูดซึมเลย เป็นกลูต้า reduced form ก็คือเป็นฟอร์มที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ ปึ๊บนี่ใส่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย เป็นสูตรผิวสวย ก็คือทานได้เลยค่ะนี่กลูต้าพร้อมเนาะคอลลาเจน
สีน่ากินอ่ะ
คือปกติคอลลาเจนนะมันจะมีความคาวแต่ตัวนี้ไม่คาว เพราะเราทำรสชาติให้มันมีความเปรี้ยวตัดตัดกลิ่นคาวด้วย
แซ่บ
เป็นสูตรแบบเร่งด่วนเลย ปกติคือถ้าให้ทานก็คือหนึ่งแคปซูลหนึ่งซอง
สุดทางลัดอ่ะ
แต่คือถ้าอยากแบบเร่งด่วนอะอย่างละสองได้เลย เห็นผลตั้งแต่แพ็คแรกเลย
รีบกินกัน